ของดีโอ้ยโอ้ยหุ่นเหี่ยวเบิด
ตึ๊ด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 
ค่อยๆค่อยๆเอาถุงมา เอาถุงมา เบิ่งเบิ่งเบิดให้ อืมโอ้โอ้ อืม
โอ้
โอ้เบิ่งติล่ะ
โอเค
โอ
หลาย้เติบเด้
ยเอาไปเคาะใส่นั่นก่อนค่ะอย่าเคาะทิม
เฮ้อลืมยังไงว่าเพิ่งขึ้นได้มื้อเช้านี่
ว่าสิมาแว่ล่ะเด้บ่หั่น
เอ้ย พอดีเลยโทรมาก็ได้คันซั่นเบิดได้นี่แต่ว่ายังพอได้ทั้งในมันเข้าบ่ได้ถึงอยู่ แม่งไอ้ อันนี้เอาไปกิน
โอ้ยมันสิยั่งบ่ดีพอ
ยังยังยัง
ยังบ่น้อ
ขาวๆอยู่น่ะทั้งในมันเข้าบ่ได้ถึงดอก
เพราะว่า
มันคือบ้านนี่เองเลย
ฮะ บานไว้เนาะอันตัวนั้นได้ซุ่มนั่นได้บ่นั่นซุ่มกำลังเป็นโจโกจิเกะอยู่นั่น
มันมัน มันบ่ทันแตก
บ่ได้แตกบ่
คันมันแตกออกบ่เป็นอันนี้ดอกอุ้ยสิได้แน่อยู่ดอกกันบ่ทันได้ออก
แต่มันแตกออกแม่นอยู่
โอ้คันซั่นนี่เอา
นี่มันสิเป็นฝุ่นแบบนี้ค่ะ
เอาแนวมานั่นไว้เบิ่ง
นี่ฝุ่นเพิ่นมึงแก
บ่ คือแป้งนี่บ่
ตะคำ แม่นค่ะนี่นี่
เบิ่งได้หลายปานใดนะ
อุ๊ยหลายอยู่
โอ้นิดเดียวนึง
นี่ต้อง แม่นค่ะต้องเอาแป้งไปใส่
ตัวนี้ได้มาได้ไสนี่
ของยายนอน
บ่
ค่ะ
ว่าแต่มันเป็นกรอบเป็นกำเป็นซ้อนสองซ้อน
อุ้ยก็สิได้ประมาณซ้อนนี่ล่ะ
ซ่อนซ่อนซ่าเนาะ
แต่ละ
ซ้อนหนึ่งบ่
แม่น
อ่าถ้าปกติมันสิได้ประมาณซ้อน
ก็เอามาสมค่ะ
อืม บาดนี้ก็เอาไป
อืม
เบิ่งมาเบิ่งนี่ตะคำเอาอันโอ๊ย
สมแป้ง
แป้งนี่เป็นแป้งอันใด
เบิ่งมาเบิ่งตัวนี้
แป้งเล็กน้อย
โอ้แป้งเด็กแค่แป้งอีหยังนี่แป้งทาหน้านี่บ่
แม่น แม่นแต่หากบ่แม่นแป้งเย็น
โอ้ ว่าตั้งแต่เป็นแป้งพวกแป้งที่เฮาเฮ็ดเป็นอาหารพวกข้าวนอกข้าวเหนียวบ่แม่น เนี่ยวิธีเอาเพิ่นก็ต้องแปลงทางเข้าก่อนเพราะว่าหนามมันแหลมคมแฮง ใส่เกาะ บ่ เอาลองเบิ่งสาธิตให้เบิ่ง <laughs> วิธีการเอาเกสรตัวผู้
มันสิได้บ่ล่ะมันคือหลายแท้อีแม่มัน
เออ แม่งอันนี้มันเอาไปกินเบิ่เนาะเกสรมันเนาะโอ้ยเสียดายเด้
ว้าย
ป๊าดแม่
มันสิยั่งบ่ล่ะ
ซ้อก่อนก็เอาไปกินบ่แต่ว่าทางในมันน่าจะยังอยู่เพราะว่ามันบ่ได้แก่ปานใด ถ้าเอามื้อวานนี่อาจจะพอดีเนาะเพราะมื้อวานก็ลืมข้าวติล่ะ
แม่ หมู่หมู่บ้านหมู่ไปเกาะมึงนี่หน่อย
อืม อ๋อ
แม่งอยู่อุ่นอยู่
บ่น้อยเด้นี่ติดไป ขาวๆนี่แม่นเบิดเลยติดมันไปนี่
เออ
น่ะมันเห็นบ่มันนั่นน่ะ
แม่นบอกเพิ่นตัวตัวน้อยๆแม่นบ่นั่นโอ้นั่นนั่นมีอยู่มัน
มันขูมันขูนั่นน่ะ
โตค่อยๆเอา ซุ่มคูลงมาหาแม่นแม่นบ่
แม่นเบิด
แม่นค่ะคุณ
เป็นแป้งเป็นผงน่ะเนาะ
นั่นน่ะมันขูลง
เอาเฝ้าเอากระสันไม่เอาไปเบิด
ว่าอันนี้แฮะ
<laughs> โอ้ยเว้ย
มื้ออื่นบ่แม่นตัวนี้บ่คือจั่งปุ่งๆนี่
ยังวะ
อืม
ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวแม่ ว่ามันยาวๆกล้วยยาว
ที่จังได๋มันสิได้
ๆค่อยๆเอาเด้อ อ่ะได้เวลาตัดแล้วบาดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิดึงให้ เอามาถือกล่องเบิ่ง <laughs> ถือกล่องคนนึง ระวังเด้อน้ำไหล อ่ะเรียกไปใกล้ๆก็ได้ จับมันสั่นแน่ก็ได้บ่เป็นหยังดอกมันมีระบบสั่นยับเข้าไปใกล้ๆอีกใช้ตัวใด นี่บ่เดี๋ยวนะ
โอ้ย ตะคำมัน โอ้ยอย่าบ่อยากให้แห้งมันก็แห้
ค่อยๆ อืม
ย้านมันไงหมด
แสดงว่ายังอยู่ดอกคันมันมีไงออกมา
ไงเห็นไงแน่อยู่ค่ะเห็นไงแน่อยู่
อืม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเอา เดี๋ยวคักเบิ่ง ของดีโอ้ยโอ้ยขุดเขี้ยวเบิ่ง
ตึ๊ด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 
ค่อยๆค่อยๆเอาถุงมา เอาถุงมา เบิ่งเบิ่งเปิดให้ อืมโอ้โอ้ อืม
โอ้ยนี่ล่ะ
โอเค
โอ้ยเอาไปขอใส่นั่นก่อนค่ะอย่าขอทิม
หลายเติบเลย
เฮ้
โอ้ยไปเสร็จค่ะ
พุ่นเอาไปคอใส่อันนั้นพุ่นใส่จานพุ่น
ไปขอใส่อันใส่จานเลยค่ะในมือ
จานตัวแม่พุ่น
เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเนาะเฮ็ดให้ โอ้ได้แน่อยู่ดอกแต่ว่าแม่งอันนี้คือมานำล่ะเฮ็ดให้มันสิออกเหรอ
มันตัวนั้นมัน
ตาคำอันตาคำตัดไว้เนี่ย
เบิ่งเอามาเบิ่งเบิ่งกล้องมาใกล้ๆเบิ่ง อืมเป็นจังซี่เนาะ
ค่ะ
แต่มันเป็นผงคือแป้งนี่
เคาะเคาะเบิ่งเด้อล่ะค่ะลองลองเคาะให้นั่นน่ะ
โอ้น่ะมีในอยู่
โอ้ยเพิ่นสิอันนี้อะแต่แบบยิบยิบออกได้อันนี้เลยมันอุ้ยมันปุ่มออกหลายแฮงตาคำมันติดออกมาหลายแฮงนี่ค่ะเบิ่งแน่มันหมุนจนว่าขาว
แต่ว่าแม่งอันนี้ เอาแม่งมื้อนี้ว่าไปสั่นใส่หน่วยมันนั่น หยิบเอาแม่งนี่บ่ไปสั่นใส่
มันคือบ่บินไปไปดมตัวแม่นอหนูว่ะ
ม่วนนี่ว่าไปสั่นซะเลย เอาไปสั่นซะเลยบ่เป็นหยัง
มามาถือมาพี่ไปเฮาบัดนี้สิหยิบเอาแม่มันนี่ออกแล้วก็เคาะใส่กับดอกตัวนั้นได้เนาะ
ค่ะแม่นแม่นแม่น
เพราะว่าดีกว่าเฮาออกไปมันถิ่มไปซื่อๆ
ม่วนมันติดในขานี่หยังมันมันหลายเลยเด้
เออมามาบัดนี้มาเบิ่ง
มันหลาย
ไปพี่น้อง ไปผสมเกสรกันเอามือเฮาเลยได้อยู่แม่นบ่ เพราะว่าเฮายุบตัวแม่มันเนาะ
งามได้เลยแบบนี้เลย
เพิ่งแทงช่อมาหนึ่งช่อ
ช่อนี่กำลังงามเลย
ปีที่แล้วบ่ทันได้บ่ได้ผสมมันฟอถิ่มปีนี้ลองผสมเบิ่ง
กำลังช่องามๆแบบว่ามันมันมันบ่ได้ตากออกคือของเฮา
ครับ
สมง่าย
เดี๋ยวมันน่าจะออกมาอีกหลายช่ออยู่ดอก
แบบนี่คันลักษณะแบบนี้สมง่ายแฮงเลยค่ะ
เอา
ตัดบ่เดะเดะสิได้ตัดปลายยอดมันบ่ตาค่ะมันตัดออกเด้นั่น
<coughs> ตัวนี้บ่
หนีบออกจักหน่อยให้มันให้ให้มันอันนั้น
ตัวนี้บ่
บ่ค่ะ ยอดตัวนี้หนีบหนีบหนีบให้
นี่เป็นสิบ่
ค่ะแม่นให้มัน
อ๋อเพิ่น
แม่น
บ่จำเป็นสิไปตามมัน
ตัดปลายออกจักหน่อยให้มันเสมอ
แม่นแม่นค่ะให้มันเสมอ
หมากคือบ่งามเป็นจังซี่บ่ ปกติหมากเป็นจังซี่บ่
เอาตาค่ะ
แม่น
มันก็บ่ทันได้ยาวเนาะ
เดี๋ยวแดดสิแก่แฮง
เดี๋ยวมันก็ยื่นมา
มันมันสิยาวเองมัน
เออ ว้ายของแปลกใหม่พี่น้องผสมเกสรอินทผลัมนี่ตัดออกแน่นี่หนามทั้งหัวมันสิจิกคือเจ้าของ
ตาค่ะมันสิเข้าตาเด้นี่อันนั้นออก
เออ อันตรายเนาะหนามเนาะ
แม่น อะ
เอาละทีนี้ให้ผู้เพิ่นมีประสบการณ์
เอาตัวนี้เคาะนี่
ผสมให้บ่มีอุปกรณ์หยังเอามืออย่างเดียว ปกติเพิ่นใส่แปรงแม่นบ่
นี่มันนี่
หนูว่าหันไปหาอยู่ไพศาลก็บ่มี
บ่
มันก็
เอาเอาเอาแมงอันนั้นเดี๋ยวเอามือสะอาดนั่นจับเอาแมงที่หน้ามาสั่นใส่เลยบ่ต้องไปเอาซุมนั้นสิได้มันเออ
ฮ่า
เออนั่นล่ะนั่นล่ะมันก็สิผสมของมันเอง
เอาเคาะเด้อเคาะเด้อบัดนี้เคาะเด้อบัดนี้
มันก็สิผสมของมันเอง
บักหลายเด้นั่นบักแบบแบบนี้อันอันนี้โหฝุ่นแป้งแม่นค่ะฝุ่นหลายแฮง
ถือว่าหลายแล้วแม่นบ่นะ เออ
คันแม่นอันนี้มันก็สิมีอันหลอดอันนี้หาอยู่สั่งกำลังสิสั่งนั่นล่ะโทรไปกำลังสิสั่งอัน ขวด
อืม
โอ้ได้หลายอยู่ตะค่ำ
เอาซ้ำหนึ่ง
บันกะเกาะด้วยตะค่ำคันว่าสั่นกระเป๋านำให้มันกระจายไปทั่ว
อืม
เป่านำแน่ เออนั่นล่ะ
โอ้เอาสิเนาะ อ่าก็
มันบ่ได้มันบ่ได้สมแป้งเดี๋ยวมันสมแป้งมันสิ
คันสมแป้งมันสิฟุ้งซอย
มันสิได้โอบเนาะ เออ อ๋อบ่เป็นหยังศึกษาเบิ่งว่า
อ่าทดลอง
เฮ็ดซ้ำนี่มันสิออกมาจั่งใด
แม่นค่ะ
แล้วก็เกสรต่อไปเดี๋ยวเขาก็ต้องดูแลมันดีๆ เดี๋ยวจะมาแต่งตัวนี้ไว้ปล่อยให้มันยาวกว่านี้จังมัดมันบ่หรือหาแนวมัดเลย
เป็นต่างหาก
หรือหาถุงมาสวมได้มันบ่
มัดเลยบ่ตะกล่องหรืออยากให้มันออกมาให้จันมันออกมายาวกว่านี้บ่
มันมี มันมีถุงอยู่มันหักบ่ได้สั่งบัด
บ่สมมติว่า
ว่า ว่าสิเอาอันนั้น
ปกตินี่เฮา
อิหยัง
ผสมแล้วเฮา หาถุงมาใส่เลยบ่
เออ
เพิ่นก็อยากให้สมอันเฮ็ดแบบนั้นหน่วยมันก็สิงาม
เออ หรืออีกจักสองสามมื้อก็จังมาใส่ก็ได้ให้มันยาวมาจักหน่อย แล้วก็ใส่กระดาษธรรมดานี่เย็บเป็นโซ่ไปก็ได้เนาะ
แต่ว่า แต่ว่าอยากได้หนังสือพิมพ์แล้วมาครอบไว้
เออ ขอบขอบปิดเลยบ่
อืม
เออเดี๋ยวการให้บ่ยากดอก
เพราะว่า กันลมกันแมงมาอันนี้มัน
อืม
อย่าถ้าลมอันนี้คัน
จักเดือนผู้เชี่ยวชาญสิได้กินหน่วยมัน
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนเนาะ
สี่ห้าเดือน
นับไปเลยวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์บ่ได้ใส่ป้ายยาก <laughs> ว่าสิงหาเนาะได้กินได้ชิมกันอ้าวลุ้นกัน
สิงหาเลย สิงหาสิงหารอดูเลย
เออ โอเค
มาหดน้ำหดน้ำให้เพิ่นเสริมเขาบ่
เออถ้ามีโอกาสสิได้ฮอดอยู่ดอกน้ำอยากอยากรู้ว่ามันสิเป็นจังไดรสชาติมัน ถ้ามันโอเคก็คือจะอุ้มไปไว้ใกล้ๆพุ่นล่ะเพราะว่าอยู่นี่มันไกลคน อยู่ไกลคนแล้วก็อยู่ใกล้ทางด้วย
<laughs> แม่นอยู่ดอกสันว่าจั่งซั้น
เออเดี๋ยวมันสินอนบ่หลับนะมันมันออกมาเป็นปุ่ม
ขนาด ขนาดทุเรียนเขายังหลากลุกขึ้นไปขุนหาญน่ะเขาลักทุเรียนตะพื้ตะพื้มีบ่
เออ โอ้ยอันนี้ยังแต่เอาง่ายตัดปุ่มแลนเลย
แม่น
โอ๊ย นี่นี่มันมันมันก็สิยาวขึ้นไปเรื่อยเดะ
เออ
นี่บ่สั้นจั่งซี้เดะ
แม่นอยู่ดอกนี่นี่สังเกตตรงนี้เนาะ
บัดเห็นบัดสิม่วนเด้บัดนี้ อันได้แยง
อ่าขอบคุณผู้เชี่ยวชาญคุณมาแนะนำให้
ได้แยงเช้าได้พอได้แยงอยู่
เออ
พอได้แยงอยู่เดะ